สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวประจำวันจาก เค ซี News ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันสรยาอยู่กรุง เราพบกันในวันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ไปเริ่มกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ได้มีการจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบแปด พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นร้อยละหกสิบ ของประชากรทั้งหมด
นายอรรถพรสิงหวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ
อาชีพรับจ้างร้อยละแปดสิบ อาชีพ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล และยังเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำและอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดนครสวรรค์
และหัวหน้าส่วนราชการ
ณ องค์การบริหารส่วนตำบลตะเคียน
ทุกท่าน
พับน้อย
เลื่อน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ในอำเภอเมืองนครสวรรค์วันนี้เป็นวันที่สำคัญเป็นวันที่เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
โดยมีหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธีรับมอบพันธุ์สัตว์น้ำ ได้แก่พันธุ์ปลาตะเพียนขาว
อย่างดีที่สุด
ปลายี่สกปลานวลจันเทศรวมทั้งสิ้นห้าแสนตัว
ในโอกาสนี้ ที่ท่านผู้การจังหวัดนครสวรรค์และคณะ
เพื่อนำไปปล่อยลงสู่แหล่งน้ำตามธรรมชาติในเขตท้องที่ของแต่ละชุมชน
ได้กรุณามาเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ด้วยในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎา
ทั้งนี้กิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติจัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
คมรับมอบพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อนำไปปล่อย
หกสิบแปดพรรษา
ในแหล่งน้ำในพื้นที่ต่างๆในเขตของอำเภอเมือง
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
การบริหารส่วนตำบลตะเคียนมีสามแห่ง
เพื่อให้ข้าราชการประชาชนได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระ
วัด สามแห่ง ได้แก่วัดโกหง วัด
เป็นมิ่งขวัญแก่ประสงค์นิกรชาวไทยตลอดไป
มหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยต่อเหล่าประสบนิกร
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ปรเมนทร รามาธิบดีศรีสิงห์มหาวชิราลงกรณจังหวัดนครสวรรค์
และแนวทางพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการประมง
เจ้าหน้าที่กรมประมง
ทรงมีพระราชปณิธานมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาฟื้นฟู
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล
และอนุรักษ์ทรัพยากรประมง
รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์
ควบคู่ไปกับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อให้ราษฎรในชนบทได้มีสัตว์น้ำจำพวกปลาน้ำจืดไว้รับประทาน เป็นแหล่งอาหารโปรตีนราคาถูก ที่ช่วยลดการขาดแคลนสารอาหารให้กับราษฎร บนพื้นฐานของหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ว่าที่ร้อยตรีปรีชาพับน้อยในอำเภอเมืองนครสวรรค์ หัวหน้าหน่วยงานราชการหัวหน้าส่วนราชการ ในพื้นที่
และวันนี้สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ได้มีการจัดโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครคุมประพฤติ สร้างกลไกคืนคนดีสู่สังคม นายอรรถพรสิงหวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครคุมประพฤติ เพื่อสร้างกลไกคืนคนดีสู่สังคมที่มีประสิทธิภาพ ณ โรงแรมบ้านสวนรีสอร์ท อำเภอเมืองนครสวรรค์ซึ่งโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครคุมประพฤติ เพื่อสร้างกลไกคืนคนดีสู่สังคมที่มีประสิทธิภาพ ได้นำภาคประชาชนที่เป็นอาสาสมัครคุมประพฤติ เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไข ฟื้นฟู ติดตาม ดูแล ช่วยเหลือ และสงเคราะห์ผู้กระทำผิดในชุมชน ซึ่งปัจจุบันสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนครสวรรค์มีอาสาสมัครคุมประพฤติจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน ข้อมูลณวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งต้องส่งเสริมให้มีการพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงานของอาสาสมัคร เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมการทำงานด้านการแก้ไข ฟื้นฟู ผู้กระทำผิดในพื้นที่ และให้มีส่วนร่วมในการป้องกันปัญหาอาชญากรรมอย่างต่อเนื่องการอบรมอาสาสมัครคุมประพฤติเพื่อสร้างกลไกคืนคนดีสู่สังคมครั้งนี้ มีอาสาสมัครคุมประพฤติเข้าร่วมการอบรมกว่า สี่สิบ คน และได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคมจังหวัดนครสวรรค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้แก่อาสาสมัครคุมประพฤติดีเด่น ของกรมคุมประพฤติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มอบเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกให้กับอาสาสมัครคุมประพฤติที่ปฏิบัติงานต่อเนื่อง เป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีด้วย
อาสาสมัครกลุ่มอื่นจะเป็นเด็กนะฮะก็ต้องถือว่าท่านก็จะได้ใช้ประสบการณ์ นะครับ มีข่าวอยู่ผู้ว่า
และที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ในวันนี้นะคะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหก และตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ก็ได้ร่วมกันทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือสนับสนุนทางวิชาการ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชัยรัตน์ปราณี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ พันตำรวจโทณัฐดนัยปิ่นทอง รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรปางมะค่า พันตำรวจเอกอวัฒน์มูลสิริ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจตรีพันเทพถึงทรัพย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี พลตำรวจตรีสุกฤตบุญทรง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์พลตำรวจตรีเบญจรงค์รัตนบัวภา ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหก พันตำรวจโทหญิงจรุงจีลามณีสิริ อาจารย์ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหก และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรพิญโยผู้เทศ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ได้ร่วมกันทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหก และตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี ณ ห้องประชุมชอนตะวัน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งในการทำบันทึกข้อตกลงครั้งนี้ เพื่อเป็นการพัฒนาส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินงานด้านวิชาการ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ภายใต้กรอบและแนวทางความร่วมมือ พัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานด้านวิชาการ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ร่วมมือจัดโครงการหรือกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมดำเนินงานด้านวิชาการ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ และตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหก ตำรวจภูธรจังหวัดอุทัยธานี ในด้านการส่งเสริมความรู้ และการจัดฝึกอบรมความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย การรับนักศึกษาเข้าฝึกงาน เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์ตรงจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ อีกทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อการทำงานในสังคมต่อไป สำหรับวันนี้หมดเวลาของข่าวประจำวันจาก เค ซี News แล้วนะคะ ดิฉันสรยาอยู่กรุงพร้อมกับทีมข่าวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง